ถ่ายปลาแล้วก็ถ่ายกวาดไปเลยรุ่นนี้กว่า
กดขายยังอ่ะ
มาถ่ายด้วยนะครับตัวเลขขึ้นยัง
ขึ้น
ขึ้นยัง
เลยขึ้นแล้วขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
เอาดูผมนี่ถ่ายมาผมนี่
ขึ้นมาอะไร ขึ้นมาอะไรครับ
ตัวเลขวิ่งให้นะ
เอาเลยเอาเลยเนี่ย
เอามา
ต่อแถวต่อแถว
เอาดูนะ นี่หก
คิวนักเลง
หกนะครับหกเบอร์นี่หนึ่งสองสามสี่หกไอ้ช่อนนี้ยังไม่นับ กองนู้นยังไม่นับ
เดี๋ยวปล่อยคืนทะเล
เออเดี๋ยวปล่อยขึ้นทะเล
ผมมีดสับ
นะครับ
ลี
อ้าว
เดี๋ยว
ได้ใบดำ
พี่พงษ์ พี่พงษ์ไม่ต้องจับวะเอาเอาเอาดูก่อน
สาม
เอาเอามาจับ
เอาเลยเลยเลยทีหลัง
เอา เอา
ยังไม่ติดตัวเองได้อีก
ทำไมมีสองใบอ่ะ
เบอร์อะไร
หก
หกสุดท้ายครับ
สามครับ
หกสุดท้ายหกเยอะ
สามครับ
บรรยากาศบรรยากาศ
หก หนึ่งเฮ้ยเบอร์หนึ่ง
เอาลองไม่รู้ครับ
สาม
หกห้า
เฮ้ยไม่ได้เกยอ่ะ
พี่วันแก่ที่ไหนไม่
จี รถไปเอารถก่อนดีกว่ามีอันเกย
อ่า แม่มึงแม่มึงไหนแม่มึง
เอาเอาเบอร์ติดไปเลยครับ
เบอร์สองครับ
เบอร์สองครับ
ไม่ได้เบอร์อะไรเบอร์ติดไปเลย
เบอร์สองครับเบอร์สอง
โอ้แดงเคยเว้ย พี่ผมแดงเคยเว้ย
ทิ้งเบอร์ไปไว้ไหนแล้ว
เอาเบอร์ติดไปเลยครับเดี๋ยวจะได้จำได้
ผมเบอร์หกไม่รู้ทิ้งเบอร์ไปไหนไม่รู้แล้ว
นะแบกไว้หน่อย แม่งได้ใบดำเหมือนกันนี่ป้ากัน
เบอร์เบอร์หายเบอร์หาย
อันนี้นี่เอาเจอแล้วเจอแล้ว
เบอร์เบอร์เบอร์พี่เบอร์ติดกับปลาอยู่อะเดี๋ยวเวลายกขึ้นเดี๋ยวไม่รู้ของใครของใคร
กูได้เบอร์เบอร์สาม
เอาเบอร์ติดปลาไว้เลยฮะ
เฮ้ยใครได้เบอร์สองเรื่องขา
วันเบอร์หกให้ผมหน่อย
ตัวอย่างบึก
นี่รางวัลเบอร์หนึ่ง
มาเราไปเอารถก่อนเถอะ
เอาไปเอารถไปเอารถก่อนได้เลยครับเดี๋ยวจะได้ปลา
ไปเอารถก่อนมันจะเนี่ยเอาปลา
ไปไปเอา
ไปเอาปลา
ขึ้นรถเลย
รถมา
มาโอเคผมหยุดแล้วนะ
เลย
ก่อนจะหยุดเดี๋ยวขอตัวเองสักรูปก่อน นี่
ไม่เป๋ใช่ไหม
ดูบรรยากาศ
ตัวหกนะมาได้
ใช่ใช่
ตัวหกนะ
เอาใส่ถุงเลยนะใหญ่
ไปถูกแล้วครับ